ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะบางทีเขาก็มีความรู้สึกกังวลใจ มีความสับสนนะอาจจะเป็นความกลัวของเขาลึกๆก็ได้นะไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีตลอดรอดฝั่งไหมมันจะดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะแล้วคุณรับรู้ไหมสิ่งที่เขาทำอ่ะ เข้าใจใช่ไหมนี่ฉันทำเพราะอะไรและเพราะใคร อยากรู้มั้งว่าเธอคิดยังไง เข้าใจใช่ไหมเพราะฉันทำทุกๆอย่างจากหัวใจ รู้ไหมว่ามีใคร ที่รักเธอ เนาะดูจากพลังงานตรงนี้นะสิ่งที่เขาอาจจะสับสนคือไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำให้อ่ะ คุณรับรู้บ้างไหมเนาะคุณเข้าใจไหมนะ อะไรอีกอะไรอีกที่เป็นความในใจของเขาที่เขาไม่เคยสื่อสารไม่เคยบอกกับคุณเลยว้าว คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ โอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ความในใจที่เขาไม่เคยจะบอกคุณเลยก็คือเขารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เจอกันการที่เราได้เจอกันมันคือเรื่องมหัศจรรย์ เนาะมันคือเรื่องมหัศจรรย์นะแล้วเขาก็รู้สึก fulfill หัวใจกับคุณมากเลยนะดูเขามีความรักแล้วมีเป้าหมายมี plan ในอนาคตกับคุณในระยะยาวนะคะเขาคิดถึงเรื่องของเราในอนาคตตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยบอกคุณนะเป็นความในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณแต่เขาคิดอยู่ตลอดเวลาเขาไม่ได้คิดจะคบคุณแค่วันนี้อ่ะเขาคิดจะคบคุณตลอดไปอ่ะ นะดูจากพลังงานตรงนี้นะอ่ะขอดูพลังงานสุดท้ายหน่อยนะคะอะไรคือความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณนะแต่ไม่เคยบอกอุ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความในใจของเขาที่ไม่เคยบอกคุณนะ คุยกับคุณคบกับคุณแล้วความรู้สึกของเขารู้สึกมีความหวัง เขารู้สึกมีความหวังเขารู้สึกมีพลังเขารู้สึกว่าเขาเห็นอนาคตของเราสองคนเสมอ เขามองเห็นอนาคตของคุณกับเขาอยู่เสมอและตลอดเวลา plan อนาคตไว้ตลอดเวลานะแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดที่เขาทำเนี่ยทุกวันเนี่ยที่เขาทำให้คุณอ่ะคุณเห็นบ้างหรือเปล่าคุณเข้าใจเขาบ้างไหม นะการที่เขาพยายามทุ่มเทเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาแต่เขาเน้นการกระทำอะนะ คำพูดไม่สำคัญการกระทำสำคัญกว่าในความรู้สึกของเขานี่อาจจะเป็นปรัชญาหรือคำคมหรือว่าคติประจำใจเขาก็ได้คนคนนี้นะเพราะนั้นแล้วสิ่งเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาแต่เขาทำให้เห็นนะคุณเห็นบ้างหรือเปล่าเขามีความแบบบางครั้งบางทีกังวลใจนะแต่สิ่งที่เขาไม่เคยสื่อสารออกไปคือหนึ่งคือเขาไม่ได้สื่อสารเลยว่าเขากังวลตรงนี้สองเขาไม่ได้สื่อสารเลยว่าเขาวางแผนอนาคตของคุณกับเขายังไงไว้บ้างแต่ต้องบอกว่าเขาคิดและเขาแพลนอนาคตไว้ให้คุณอยู่ตลอดเวลา เนาะ